สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้มายำค่ำยำแลงกับบรรยากาศ กลางกลางไร่กลางสวนครับ บรรยากาศที่ เมืองเราจะร่มรื่นเย็นสบาย กับตอนแลงๆประมาณห้าโมงกว่า ห้าโมงกว่าๆได้ครับพี่น้องครับ เห็นพี่น้องถามมา เห็นหลายผู้หลายคนถามมา คลิป น่าจะเป็นคลิปแรกๆครับที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งในบ้านสวนครับ ครับพอดีมี FC เพิ่นถามเข้ามาอีก เอ้า ไปเบิ่งกันโลดครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไป เบิ่งโลดว่าตอนนี้มันเหลืออย่างเนี้ยครับ หลังจากที่ตั้งแต่ช่วงแรกๆแรกๆพุ่นเลยล่ะเป็นคลิปแบบใหม่ๆตั้งแต่เริ่มเฮ็ดพุ่นนะครับ บ่าวชาติได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเอาไปเบิ่งกันโลดครับ นี่ครับพี่น้องครับ แต่ก่อนนี่คลิปแรกๆนั่นตรงนี้มันจะเป็นป่าข้าวโพดเด้อพี่น้อง เนี่ยเป็นป่าข้าวโพดครับ ปีนี้ ก็เป็นอยู่แหละ แต่ว่า เลี้ยงงัว เอาเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงงัวล่ะครับให้เป็นที่เลี้ยงงัวก่อน กับบรรยากาศบ้านสวน หนทางแต่ก่อนหนทางมันจะ มันจะเข้ามาเส้นนี้ครับ เข้า เข้ามาพูนมาจากพูนแล้วครับผมมาจากเส้นพูนอีกแล้วก็วกเข้ามานี่ครับ เข้ามานี่ แต่ก่อนมันจะหกกว่านี้ครับ อันนี้ รู้สึกว่า เป็นป่ามันเป็นป่าข้าวโพดไปแล้วครับ นี่ก็ป่ามัน แต่ก่อนมันจะมีแต่ป่า เป็นป่ายูคาลิปยูคาลิปตัสครับ แล้วก็เป็นป่าป่าหญ้าคาซื่อๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่แล้วก็เข้ามานี่แหละครับ เดินเข้ามานี่แล้วมันจะมีบ่อป่า มีบ่ออยู่ตรงนี้ครับ ที่แต่ก่อน บ่าวชาติเองที่ เลี้ยงปลาครับผมก็มีอยู่นี่ ตอนนี้ก็ยังสีแล้วครับ ก็มีปลาล้อมปลาแหลม นี่ก็ เขาเอิ้นหยังนะ หอมเลื่อยคมเลื่อยครับพี่น้องครับ เป็นคมเลื่อย ก็มี ตะขงตะไคร่มีบักกอ มีบักกอขี้เหียนอยู่หน่อยนึงนี่ครับ เป็นขี้เหียนขี้เหียน <laughs> แล้วก็มีบักแข้งครับ มีจะมีต้นกล้วย ต้นกล้วยน้อยๆอยู่ นี่ครับ แล้วก็มี พี กระต๊อบน้อยๆครับ แล้วสิเป็นเป็นคอกงัวแล้วครับพี่น้องนะย่างมาเบิ่งตรงพี่ดีกว่า นี่แหละครับพี่น้อง เป็นป่ากล้วย นี่แต่ก่อนบางนี้มันจะเป็นบ่อป่านะพี่น้อง เป็น ตัวนี้มันจะเป็นบ่อป่า นี่ครับ จะเป็นบ่อป่า เลี้ยงปลาเยอะอยู่ตอนนั้น ปล่อยเยอะเลยล่ะครับ รู้สึกว่าหลายสิบ หลายสิบหลายร้อยตัวอยู่แล้วก็เป็นกอไผ่ ภูมิทัศน์ครับผม นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นคอกงัวด้วยพี่น้อง ตรงนั้นเป็นคอกงัว เป็นคอกที่เลี้ยงงัวอยู่นั่นแหละครับ นี่ก็จะเป็นบ่อ ดูดน้ำดูดน้ำจากนี่แหละนี่ เห็นปะดูดน้ำจากนี้ขึ้นไปไว้ในคอกงัวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ส่งคำงัวยังบ่เข้าคอกนะก็ยังบ่เข้าคอกแล้วครับ เพราะว่า เป็นกระต๊อบ ไว้นั่งไว้นอนเล่นตากลม ตากอย่างนี้ครับพี่น้อง กอไผ่ดินี่กอไผ่เพิ่นปลูกไว้ ได้กินนี่แหละครับ ดี เห็นบ่ครับนี่ ก็จะดูดน้ำขึ้นมาไว้งัวจังซี่แหละครับพี่น้องนี่ดูด ตัวนี้ก็จะเป็น คอกงัว มีแต่ขี้งัวเหรอพี่น้อง นี่ก็เก็บ เก็บฟางเก็บเฟืองนี่ไว้ให้ ให้งัวกินยามแลงพี่น้องนี่ ไว้กินยามแลงเพราะว่า หญ้าหญ้ามันจะบ่ค่อยมี ก็เลย ต้องใส่วิธีที่ หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จเราก็ต้องเก็บ เฟืองเก็บหยังไว้โอ้เสียงปลาบ้วนไหมพี่น้องมึงนี่ พุ่นนะ ตัวใหญ่เติบเลยนะพี่น้องพุ่นนะ เห็นบ่ น้ำก็เพื่อมเลยพุ่นนะ มันมีครับแต่ตอนนี้เอาเหอะเอาเหอะไผ่ไปใส่ไว้หลายเติบแล้วเหอะไผ่ ลงไว้ คักอยู่ เพราะว่าคนมันคนลักพี่น้องคนมันลักก็เลยต้อง เอาเหอะไผ่นี่ลง งัวยังบ่เข้าหรอกครับพุ่น ยังกินอยู่พุ่นอยู่พุ่น ยังกินอยู่นอกเพราะว่า มันอากาศมันเย็นพี่น้องพออากาศเย็นก็ ก็จะมีเวลาที่กินช่วงแลงจังซี่ล่ะ ที่มันจะเย็นสบาย โอ้ยหมองนี่หมองเพิ่นเผาถ่านหมองผู้เฒ่าเพิ่นเผาถ่านนี่ครับ เพิ่นเผาถ่านเนี่ยเพิ่นเพิ่งเผา เก็บไม้เก็บเล็กเก็บน้อยเตาถ่านไปทั้งนั้นเลยเนี่ยกองอ้อยไอ้เงี้ยอยู่นี่ นี่ก็แม่นนี่นี่แต่ยังไม่ได้จูด นี่ก็แม่นนี่ อันพุ่นก็แม่นแม่นหมดเลยเนี่ยเป็น ทำท่าเอากองไว้เนี่ยเพิ่นจูดไปทีละกองเนี่ยเพิ่นก็คงจะเดี๋ยวกองนี้ใหม่เสร็จเพิ่นก็อุด พออุดเสร็จ เพิ่นก็จุดกองนั้นต่อแล้วเพิ่นก็จะมาเก็บกองนี้แล้วพี่น้องเพราะกองนี้มันสุกแล้วเด้ใหม่เบิดละ อาจจะไปจุดต่อๆกันไปถ้าจุดพร้อมกันมันจะเก็บบ่ทันนะพี่น้องก็เลย เพิ่นว่าจุด จุดเอาทีละกองสองกองเอาเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซั่น เห็น FC เพิ่นถามมาหลายๆคนพี่น้องก็เลย เอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งวะ ก็ได้จังหวะ มาตัดใบตอง ตัดใบตอง ให้ตั๊กแตนนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนี้ตั๊ก ตั๊กแตนเริ่มขยายขึ้นอีกเยอะประมาณ น่าจะเยอะอยู่พอสมควรแหละ พันน่าจะเป็นพันสองพันตัวสองพันขึ้นละมื้อเนี่ย เพราะว่าเพิ่งเพิ่งไข่เพิ่งแตกใหม่เลยพี่น้อง ไข่แตกออกมาใหม่ก็บ่แม่นน้อยเลย อย่าไปตัดใบตองต้นบุญก่อน มันต้องกินหลายเติบ ตรงนี้จะต้องได้ เหมือนเหมือนเขาเขาเฝ้ากินเฝ้าใหญ่แล้วพี่น้องเพราะว่า โอ้กินกินเยอะอยู่ขนาดตัวนี้น้อยอย่างเดียว ควรควรไฟเผาถ่านแล้วพี่น้อง ไม่ได้มีอย่างเลย โอ้มันหันปลาปลามันขึ้นตรงนี้นี่พี่น้อง ปกเลยนี่อยู่นี่ อยู่ละต้องเอาเอาเอาไผ่เฮ้อไว้อย่างสิละพี่น้องเอาลงไว้สิละ ถ้าบ่เอาลงบ่ได้ดอก คนลักเบิด คนลักก็หลายเด้อ โอ้ไก่มาขันในมือแรงครับพี่น้อง ไก่ขันในมือแรงนี่มันต้องต้มเนาะ ใบตองนาแรงครับพี่น้องมันก็ จะออกจังซี่ล่ะ แห้งๆเหี่ยวๆ นี่ครับ อืม โอ้ยตัดแล้วย่อยใส่หัวเจ้าของ นี่ครับ ต้องตัดเอาไปแค่พอกินแล้วพี่น้องเพราะว่า ตัดไปหลายได้กินบ่ทันก็มันก็จะแห้งแห้งซื่อๆพี่น้อง สนใจก็ทักมาได้เด้อพี่น้อง ใครอยากได้พันธุ์ตั๊กแตน ขายบ่แพงแล้วครับเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนไข่ขีด ตั้งแต่บ่าวชาติซื้อมาตอนแรกอะขีดละพันเนี่ยไข่ แต่ตอนนี้พอเองขายเองก็ สี่ร้อยห้าร้อยก็เอาแล้วครับพี่น้อง ลึกด้วยนี่พี่น้อง น่าจะรถรถไมคโครกลัวๆพุ่นแหละครับ แต่มาเบิ่งมีขึ้นอยู่พุ่นตัวหนึ่งตัวใหญ่เติบอยู่ มันป่ามันอยู่ในนี่แหละพี่น้อง เอ้าเดี๋ยว งัวเขาคอกเราจะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกทีนึงครับตอนนี้มันยังเรียน กินหญ้าสะสู่ซาซายอยู่ ค่ำมืดแล้วพี่น้องเข้าคอกแล้วครับ เปิดแฟลชด้วยนะพี่น้องพอเปิดแฟลชกันเลยอาจจะลองลองปิดแฟลชมันก่อนโอ้ เออพี่น้อง เปิดแฟลชเราตามันมันสะท้อนตาครับ นี่ นะนี่ตัวน้อย เพิ่น ตัวนี้ตัวตัวแม่นะเพิ่นตัวแม่ แม่ใหญ่ครับนี่ อันนี้พันครับเนี่ย พันไว้เลย มันมืดหน่อยนะพี่น้องมันไม่มีแสงไฟครับมันก็จะมืดค่ำหน่อย คุณ ตาตาตะร้อนเนี่ย มันมืดแล้วมันค่ำแล้วครับ